สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชิงร้อยชิงล้านชาชาชา
ชาชาชา
ทุกพุธอย่างนี้นะครับทางช่อง7นะฮะเฮฮาสนุกสนาน
ทุกพุธอย่างนี้ ใช่แล้ว ค่ะ
นะฮะ
วันพุธนี่ไปเจออื่นไม่ได้นะผิดปกตินะต้องเจอเราใช่แล้ว
ไม่ได้เลยนะฮะต้องชิงร้อยชิงล้านเลยแต่
แต่อุ้ยแต่อะไรคะสะดุ้งเชียว
ไม่ใช่แต่ช้าแต่ธรรมดาแต่ว่าแต่เลยทีเดียวนะแต่มีข่าวดีมาบอกว่าจะมีโปรแกรมพิเศษเกิดขึ้น
แต่อะไรคะ ค่ะ ใช่แล้วเพราะนั้นเราจะเห็นว่าเอ๊ะหน้าตาเราชักจะตึงขึ้นหรือเปล่า
นะฮะ เอ๊ะ ตั้งแต่พุธนี้เป็นต้นไปนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีเป็นการเฉลิมฉลองในเรื่องราวของชิงร้อยชิงล้าน
ค่ะ
twenty
20 แปลว่า20
century tuck คืออะไร งงใช่ไหม นี่คือเรื่องราวของตัวเลขทั้งนั้นเลย twenty คือ 20ตะกี้คุณตั๊กบอกมาแล้ว
20ค่ะ
century คือเลข 100 20 100แล้วมีตั๊กด้วย
อะไรจะแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวเลขหมายถึงอะไรเลย20นี่หมายถึงว่า อายุการทำงานของคุณมัยุราเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
เป็นพิธีกรมาถึง20 ปีแล้ว ไอ้นี่เป็นข่าวดีนะเป็นของที่ดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่บอกใครไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เรื่องอายุแต่ว่าอายุงานเพราะฉะนั้นการที่เป็นพิธีกรแล้วอยู่ถึงด้านนี้นะมีท่านผู้ชมรักมี
อายุงาน โอ
เมตตาอุ้ม้ชูถือว่าเป็นสิ่งดีเราฉลองเลย
โห
ฉลอง20 ปีพิธีกร
โอ้โหต้องขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆค่ะ
ของคุณมยุรา
20 ปีนะ100คือ
100 คือ100พิธีกร จะมาร่วมยินดีกับชิงร้อยชิงล้าน กับคุณมยุรา
นั่นหมายความว่าเราจะมีอีก100 พิธีกรแต่ละพุธ
ทุกพุธแต่ละพุธนี่จะมีพิธีกร ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมา
โอ้ดีจังเลย
ถือว่าเป็นโอกาสดีท่านผู้ชมได้ดูอะไรแปลกๆของใหม่แล้วก็ดู บุคลิกของพิธีกรหลากหลายพิธีกรก็รู้สึกว่าจะได้มาทำงานครั้งหนึ่งในชีวิตชิงร้อยชิงล้านจะมีสิ่งต่างที่เกิดขึ้นอาจจะได้เจอใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คนข่าวเงี้ยคุณพิษณุคุณหว่องเงี้ยคุณกนกเงี้ยหรืออาจจะเป็นพวกนักร้องพี่แอดคาราบาวมาเป็นพิธีกร
มาเป็นพิธีกร
อ้าวโอ้โหเป็นไปได้
คู่คุณมัยุราเนี่ยนะ
อาจารย์เฉลิมชัยเงี้ยโอ้โหเป็นเรื่องเลยใช่ไหมหลายเรื่องพระเอกเงี้ยใช่ไหมจากพุธนี้เป็นต้นไปนะครับชิงร้อยชิงล้าน
โอ้โหดีจังเลย
20 century tuck นะครับ เอาละ
อ่ะ
เมื่อพร้อม
เริ่มกันเลย
เริ่มในพุธนี้เลยใช่ไหม
เริ่มจากพุธนี้เลยก็แล้วกันนะคะ
อ่ะ กี่คนแล้วพิธีกร
พิธีกรงวดนี้
ประเดิมเริ่มต้น
ประเดิม2 คนเลย
โหสองคนเลย
จัดมาให้แบบเต็มๆเลย2 คน
เป็น character แบบไหนฮะ
ก็ออกแนวหล่อเลย
หล่อ
หล่อ
ดีมากดีมาก
หน้าตึง
ดีมากเหมาะสมกับรายการนี้
ไม่ตึงหน้าไม่ตึงเอาไว้นอกสตูดิโอ
ไม่ได้ห้ามเข้าเลย
งวดนี้นะคะ
เขาเป็นใครหนออยากรู้จัก
ทั้งหล่อทั้งตึงทั้งเท่เอาเป็นว่าพอมาปุ๊บคุณปัญญาต้องบอกผมไปดีกว่า
โอ้โหอยู่สู้กันไม่ได้เลย
อะไรอย่างนี้ แน่นอน
ใครเนี่ยใครเนี่ย
นะคะเอาแนะนำกันเลยนะคะคุณจตุรงค์มกจกและคุณโกติ
โอ้ สวัสดีครับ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 
ครับนี่ไงนี่ไง
ใครจะเป็นคนสาบานฮะ อันนี้ตึงอะฮะ
หล่อ หล่อไหมเห็นไหม
หล่อหรือตึงอะไรเนี่ยตรงไหนหล่อแล้วตรงไหนตึงอ่ะ
หล่อและตึง คนนี้หล่อคนนี้ตึง
อ๋อนี่ฝ่ายหล่อฝ่ายตึง
แต่ที่ตึงนะหูค่ะ
ท้องก็ตึงเหมือนกันครับพี่ตั๊ก
เป็นไง
เนื่องด้วยเราทั้งคู่มากันในวันนี้เป็นวันสำคัญมากเพราะวันเป็นวันประเดิมด้วย
ค่ะ
ประเดิมเริ่มต้นเลยเจิม
ครับผม
ก็ เห็นว่าพี่ตั๊กเนี่ย20 ปีบริบูรณ์
โอ้ย
แต่ดูแล้วดีนะเหมือนวัยรุ่นเหมือนวัยรุ่น
ดูดีแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะให้พูด20
20 century ตั๊ก ทำไม
ปี
20 ปี
20 century แค่นั้นนะไม่ต้องบอกอย่างอื่น
ไม่ต้องบอกว่าทำงานมา20 ปีก่อนหน้า
ไม่ต้องไม่ต้อง
เหมือนอายุเหมือนอายุเหมือนวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นน่ะ
นั้นไม่ได้อะไรก็ไม่ใช่ โอเค
ดาราบางคนนะฮะในวงการทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
ทำไมคะ
อายุ18 19นี่ เกิดที่หลังพี่ตั๊กเข้าวงการ เกิดที่หลังพี่ตั๊กทำรายการอยู่บ้านพระนี่นะ
เอ้ยเขาพูดมาเขย่าผมทำไม อันนี้ยืนทำไมครับเอาหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอครับ ไม่ได้ทำแล้วไม่ใช่เหรอครับคือแบบว่าเดี๋ยวจะให้พวกเราเป็นหน้าที่แทนไม่ใช่เหรอครับ
นี่ ดูหน้าเสียๆนะ ดูเหมือนไม่ควร
คนเอ๊ะ
ยืนเหมือนคิดว่าตัวเองจะทำอะไรต่อไป
ผมต้องยืนอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วพี่ตาก็
อ๋อแต่ไม่ต้องห่วงนะปัญญาจะนั่งดูอยู่
นั่งดูอยู่
ยืนอยู่ขอบ
ผมชอบดูของแปลกๆตกลงผมจะมาอยู่
ก็อยู่แถวๆนี้ครับ
แต่ผมหัวเราะได้นะ
หัวเราะได้แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เห็นว่าไอ้สองคนไม่ไหวเนี่ยรีบมาช่วยทันทีเลย
ได้
โอเคผมจะไปนั่งดูนะ
ครับครับ
ครับผม
ขอบคุณสองท่านนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีนะครับผมไปแล้วนะฮะนะครับเอาตำ
ค่ะ ขอบคุณคุณปัญญาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณปัญญาจะนั่งอยู่กับเราเอาละตอนนี้ก็ถึง
ครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนพี่เอาพี่ยืนกลางดีกว่าผมซ้ายขวาดีกว่า
หน้าที่เรา ยืนกลางเลยแหมดีมากเลย
อย่างนี้ดีกว่า ครับ
วันนี้ไหนๆพวกเราก็มาแล้วนะครับผมหนูก็เลยแบบว่าไปเฟ้นหากันมาเนาะพี่ลงเนาะ
ครับ
เฟ้นอะไรล่ะ
อ่าฮะ
ในช่วงผู้กล้า
เป็นอะไร
เป็นอะไรที่แบบไทย
เกริ่นนิดหนึ่งไทยๆเลยใช่ไหม
ไทยๆที่เหมาะกับใบหน้ากับพี่ลงเนี่ยเหมาะมาก
ครับ
แข่งขันมาก่อนเหรอครับ
โอ้ใช่
ผมเนี่ยนะ เดี๋ยวผมนี่จะขัดมันอยู่แล้ว ผมเนี่ยจะพูดจะขัดอยู่แล้ว
คุณต้องเอาผู้แข่งขันมานี่จะตัวเขาจะขัดอยู่แล้วคุณก็พูดไม่หยุดเลย
ใช่ ผมว่าผมเอ๊ะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเราก็
แล้วทำไมไม่ขัด
เอ๊ยยังไง
ไม่รู้ไง
แล้วทำไมไม่ขัด
เอาพี่ก็ไม่กล้ากลัวจะเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
นี่กำลัง
ไม่ได้ตกลงให้ผมอยู่ข้างลงหรือข้างล่าง
เอาพี่ตาขอบคุณมากที่ช่วยผม
เอาใหม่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 
โอเค ปกติเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีผู้ร่วมรายการของเรา3ท่านมายืนประจำแท่น
ชาย
ครับ
แล้ววันนี้
มายืนอยู่แล้ว
ผม
ดิฉันแบบคัดเลือกมาแบบอย่างดีเลยคนหนึ่งเป็นพิธีกรใหม่คนหนึ่งพระเอกรูปหล่อคนหนึ่งเป็นนักร้อง
ครับ
ครับ
เชิญเลยดีกว่านะคะ
ฮะ
คุณพอลินเตงคุณป้องนวัดและคุณแอนนันทนา
เชิญเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอ้
สวัสดีครับ
เชิญเลยั
บ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะแหม
มาแต่ละคนแต่ละคน
โอ้โหแต่ละคนมากันใหญ่เลยโอ้โหแหมโอ้โหมีของขวัญมาให้
ต้องยินดีก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะนี่น้อง
ยินดีด้วยนะคะพี่ตั๊ก
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องพอลินเตงเป็นพิธีกรใหม่
ส่งมาส่งให้ผมลงถือให้ครับ
นะคะ แล้วคุณป้องณวัฒน์นี่พระเอกรูปหล่อค่ะแหมขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
สงครามนางฟ้า
สงครามนางฟ้านี่อะไร
พี่แอน
ต้นไม้ว่าน
ว่าน ว่านหนูขอบคุณคุณแอนนันทนามากเมื่อไหร่มีน้องคะ
ค่ะ รอก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับมาผมถือให้ผมถือให้ครับครับ
แบกกันไปแหมต้องขอบคุณทุกท่านนะคะเหมือนเช่นเคยนะคะผู้ร่วมรายการของเราทั้ง3ท่านก็จะต้องประจำที่เพื่อที่จะร่วมเล่นรายการของเราในวันนี้นะคะขอเชิญทั้ง3ท่านประจำที่เลยค่ะ
ครับ เชิญเลย
เชิญค่ะ
เอาละ
แท่นแรกของเราก่อนนะคะคุณพีพอลลินเต็ง
ครับ
เย
ค่ะ
้
คุณหมอจากอโลคา
และ ใช่และแท่นที่2คุณป้องณวัฒน์ค่ะ
นี่
สงครามนางฟ้า
และคุณแอนนันทนาบุญหลงค่ะ
จากบ้านศรีเจริญ
บ้านศรีเจริญ
ครับผม
อ่ะว่ากันไปมีอะไรมา
เอาละครับวันนี้นะครับไหนๆหนูกับพี่ลงก็มาทั้งทีแล้ว
ครับ
นะครับหนูก็จะนำวัฒนธรรมประเพณีไทยเก่าๆมาให้ดูหลายๆ
เก่า
เกี่ยว
คน
แค่ไหน
กับเรื่องอะไรพื้นบ้านชนบท
ชนบทเลยพี่
อ๋อ
การไถนาและทำนาแบบสมัยนี้เป็นไง
เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะ
มีแต่ควายเหล็กพี่ลงพี่ตาอยากเจอหรือยังครับผู้กล้าของหนู
ครับ
เอาเลยเอามาเลย
พร้อมแล้วไปพบกับผู้กล้าของเราในวันนี้เลยครับ